สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่าน ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศทหาร สัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพลจำนวนเจ็ดนาย เผยแพร่ประกาศ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศทหารชั้นสัญญาบัตรใจความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดี ศรีสุนทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศฝ่ายทหาร สัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพล อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบห้า ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบ มาตรา สี่ และมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบ มาตรา สิบสาม และมาตรา สิบห้า แห่งพระราชฎีกา จัดระเบียบราชการ และการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ และมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติยศทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศฝ่ายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพล จำนวนเจ็ดนายดังนี้ หนึ่ง ว่าที่พันโทธวัชชัยใบพอง เป็นพันโท สอง ว่าที่พันตรีเกรียงไกร อ่อนสูงเนิน เป็นพันตรี สาม ว่าที่พันตรีหญิง อนุสราสิริวชิรภักดิ์ เป็นพันตรีหญิง สี่ ว่าที่ร้อยเอกนพณัฐชุนหนันท์ เป็นร้อยเอก ห้า ว่าที่ร้อยโทจารึกเขียนวารี ร้อยโท หก ว่าที่ร้อยโทสมเจตศักรอเป็นร้อยโท เจ็ด ว่าที่ร้อยโทปัญญาวัฒน์มีสวัสดิ์เป็นร้อยโท ทั้งนี้ลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่สอง ลำดับที่สี่ถึงลำดับที่หก ตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลำดับที่สาม ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และลำดับที่เจ็ด ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศณวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่หก ในราชการปัจจุบัน ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารที่นำมาเสนอ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ